สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ด่วนอดีตศัลยแพทย์ รู้แล้วแผลก้างปลาที่ขาแตงโมเกิดจากสิ่งนี้ ก่อนหน้านี้นายแพทย์ธวัชชัย อดีตศัลยแพทย์ได้เดินหน้าทดลองใช้อาวุธที่เรียกว่ามีดพับ K2 เพื่อทดสอบบางอย่างกับเนื้อหมูที่มีลักษณะคล้ายกับขาของมนุษย์ ซึ่งคาดว่าเมื่อเทียบกับขาของแตงโม แถมได้เปิดคลิปของคนบนเรือที่มีท่าทางเหมือนกำลังใช้อาวุธชนิดนี้อยู่ พร้อมกับทำการทดลองและทำคลิปขึ้นมาในการใช้อาวุธชนิดนี้ ก็ได้มีท่าทางเหมือนกันเป๊ะๆซึ่งพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยนั้นได้เขียนแคปชั่นว่า อย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบฉันได้ไหม ไม่เหมือนที่ฉันทำตรงไหนให้เอาปากกามาวง และก็ดูเหมือนว่าคุณหมอนั้นไม่ได้มีการแค่ทดลองแค่อาวุธชิ้นเดียว แต่พยายามทดลองกับอีกหลายๆสิ่ง เพื่อหาให้เจอว่ารอยแผลของแตงโมนั้นใกล้เคียงกับสิ่งไหนมากที่สุด อย่างเมื่อวานนี้คุณหมอก็ได้มีการทดลองด้วยตัวเองอีกครั้ง กับทีมงานที่มีการช่วยเหลือกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งเจ้าตัวนั้นได้มีการโพสต์ภาพนิ่งและคลิป ขณะที่ทดลองให้ดูกันแบบชัดๆ เพื่อให้สิ้นข้อสงสัย พร้อมกับเขียนข้อความว่ากราบขอบพระคุณท่านเจ้าของบ้านและเจ้าของเรือ และทีมงานทุกคนที่ได้ช่วยเหลือการทดลองเรื่องกลไกการบาดเจ็บทุกรูปแบบ All mechanisms of injury ที่อาจเกิดขึ้นกับน้องแตงโม โดยการใช้อุปกรณ์คือ 1. Bose Propello 5,500 รอบต่อนาที และ 14D 17P Bright Protection Stainless Steel พร้อมกับ Shaft Skirt และ Anti Ventilation Plate ที่มีความใกล้เคียงกับใบพัดบนเรือที่เป็นวัตถุพยานที่สุด 2. ขวดและแก้วที่เปิดไวน์มีดประจำเรือ วงเล็บในที่นี้ใช้คัตเตอร์และมีดยุทธวิธีที่ถูกทิ้งลงไปในน้ำแล้ว 3. มีดผ่าตัดเพื่อเปรียบเทียบความคมและความลึก ผลการทดลองและการวิเคราะห์ยึดหลักคือ 1. อธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ 2. มีงานวิจัยระดับสากลรองรับ 3. ตรวจสอบได้ไม่มีข้ออ้างอยู่ในสำนวนเป็นความลับ 4. ไม่แหกตามีภาพนิ่งและวิดีโอเป็นหลักฐาน ซึ่งผลการทดลองและวิเคราะห์จะทยอยเผยแพร่ครับ ถ้าเชื่อก็แชร์ได้ครับ ไม่เชื่อก็แสดงความคิดเห็นได้อย่างสุภาพและมีเหตุผล โดยใช้ร่างจริงเท่านั้น อวตารเป็นเรื่องเล่นให้ไปที่อื่น ซึ่งล่าสุดนั้นไม่ทันที่จะระบุผลการทดลองของหมอธวัชชัยก็ได้มีการเคลื่อนไหวใน Facebook ส่วนตัวที่สดๆร้อนๆ โดยมีการลงภาพเป็นจำนวนมากของเคสอื่นๆ พร้อมกับข้อความว่าแผลจากเชือก ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาเคลื่อนไหวคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ